สวัสดีครับขับไปคุยไปนะครับผมจะพูดถึงเรื่องมาเรามาคุยกันนะ เรามาคุยกันถึงเรื่องที่ว่า ทำผิดโดยที่ไม่ตั้งใจโดนใบสั่งเพราะอะไร บางครั้งเนี่ยเส้นทางมันไม่สอดคล้องกับการใช้งานมันก็เหมือนกับเป็น EP 2 นะ EP แรกคุยกันถึงเรื่อง การที่เราจะ ออกทางขนานและเข้าทางหลักที่มันไม่สอดคล้องกับการใช้งานของพื้นที่นั้นๆนะแต่นี่เราพูดถึงกันเรื่อง เราจะพูดถึงเรื่องความเร็วที่กำหนด ที่มันไม่สอดคล้องกับถนนพื้นที่จริงดูนะครับดูตามผมนะตอนนี้ผมกำลังลงเขาทับกวางนะหรือลงมอทับกวางเป็นเขตพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เราจะมาพูดถึงเรื่องกับดัก ความห่วงใย ความห่วงใยก็คือ อย่าขับรถเร็วเกินกำหนดเลยต้องจำกัดความเร็วเอาไว้ ส่วนกับดักก็หมายความว่า มันไม่สอดคล้องกับการใช้งานนั่นเอง และเราจะโดนใบสั่งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือการที่เราลงเขามานะครับนี่คือทางตรงเป็นทางหลักย้ำว่าเป็นทางหลักถนนมิตรภาพ กำลังมุ่งหน้าสู่สระบุรีนะมาจากทางอีสาน เราลงเขามาปุ๊บเนี่ยทางตรง 4-5 เลนเลน1เลน2เนี่ยจะเป็นรถบรรทุกวิ่ง อย่างที่เราเห็นนะครับผมเนี่ยอยู่เลนซ้ายเลนขวาเนี่ยแค่รถเล็กปล่อยไหลเนี่ยก็เป็นร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ทางหลักเราควรมันควรกำหนดและมันควรจะเป็นที่100หรือ120ทุกคนก็รู้กันดี แต่ว่าพอเราลงเขามาปั๊บเนี่ยให้สังเกตดูขวามือนะครับผมเดี๋ยวจะมีกล้องมีตัวจับความเร็วไว้บีบไว้ไม่ให้เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเข้าใจนะครับว่าเป็นความห่วงใยเพื่อนๆใครเคยโดนใบสั่งจุดนี้บ้าง นี่แหละครับผมเขาจำกัดไว้ที่แค่90ซึ่งเราอะลงเขามา เป็นแอ่งกระทะแล้วนะไหลมาแล้วนะจะเป็นทางตรง 4-5 เลนเลยเนี่ย4เลนเนี่ย เป็นทางตรงเนี่ย แล้วอยู่ดีก็มาบีบปั๊บ เฮ้ยห้ามเกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่สอดคล้องอะนะมันควรจะเป็น100หรือ120เหมือนเดิมถูกไหมครับ มันก็แปลกไงผมถึงบอกว่ามันเหมือนกับดัก ด้วยความหวังดีนะว่าเฮ้ย มันก็แปลกๆแล้วเราก็ต้องมาโดนใบสั่งในความเร็วที่91 92 100มันก็น่าเจ็บปวดใจเหมือนกันนะครับผมในเรื่องนี้นะการที่ไม่สอดคล้องของการใช้งานของถนนที่บังคับให้เราต้องผิด ฝากไว้ด้วยนะครับผมลองคิดตาม